สวัสดีค่ะ วันนี้ People จะมารีวิว timer นะคะ รุ่น TT-22A ปลั๊กไฟตั้งเวลาแบบเปิดปิดแบบมือหมุนนะคะ หรือแบบอนาล็อกนั่นเอง ภายในกล่องนะคะ ก็จะมีตัวนาฬิกา timer นะคะ แล้วก็มีคู่มือแล้วก็มีกล่องมาให้นะคะ คู่มือก็จะบอกวิธีใช้งานอย่างละเอียดเลย ตัวนี้นะคะใช้งานได้ง่ายนะคะ ใช้งานไม่ยากแต่วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการใช้งานให้ดูนะคะ สเปคของตัวนี้นะคะ ก็จะมีเขียนบอกอยู่ด้านหลังนะคะ อันนี้จะเป็นรุ่น TT-22A นะคะ รองรับกระแสไฟนะคะ ไม่เกิน 15 แอมป์ 3,600 วัตต์นะคะ กับโหลดนะคะ 220 ถึง 240 โวลต์นะคะ ส่วนตัวปลั๊กนะคะ ถ้าบ้านไหนเต้ารับสองขานะคะ ขากาวตรงของเราตรงนี้สามารถถอดได้ timer รุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟแสดงสถานะนะคะ แล้วก็มีช่องนี้นะคะ เอาไว้เสียบกับอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ที่เราต้องการนะคะ ก็คือใช้ได้ทั้งกับ 2 ขาแล้วก็ 3 ขานะ ต่อมานะคะ วิธีการใช้งานอันดับแรกนะคะ เราต้องตั้งเวลาปัจจุบันนะ โดยการหมุนตัวตั้งเวลาให้ตำแหน่งลูกศรตรงกับเวลาปัจจุบันนะคะ ก็ลูกศรตรงนี้นะสมมติว่าตอนนี้บ่ายโมงนะคะ เราก็ตั้งไป 1ซี่เท่ากับ 15 นาทีนะคะ รุ่นนี้นะคะจะสามารถตั้งเวลาได้ต่ำสุด 15 นาที และสูงสุด 24 ชั่วโมงนะคะ ต่อมานะคะ การตั้งเวลาที่เราต้องการนะ ต้องการให้มันจ่ายไฟนะ อย่างตอนนี้บ่ายโมงนะคะ เราต้องการให้มันจ่ายไฟตั้งแต่ 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกานะคะ เราก็ต้องเลื่อนเขี้ยวนะคะ สีดำตรงนี้จะมีเขี้ยวนะ เลื่อนลงไปเลยค่ะ 1เขี้ยวเท่ากับ 15 นาทีนะ 4เขี้ยวเท่ากับ 1 ชั่วโมงอะพอเราดันนะคะ แกนกลางพลาสติกสีดำลงไปแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นการเปิดการใช้งานนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถตั้งเวลาได้กี่ครั้งก็ได้ภายใน 24 ชั่วโมง สมมติว่าเราต้องการให้เขาเปิดอีกทีนะคะ ตอน 17 นะคะ เราก็ต้องดันเขี้ยวลงไป ก็จะเป็นเปิด 17 แล้วก็ปิด 18 นะคะ หรือว่าจะเปิด 15 นาที ปิด 15 นาทีก็ได้ แล้วก็สลับเขี้ยวกันไปเลย เพราะว่าตัวนี้ตั้งต่ำสุดได้ 15 นาที ภายใน 24 ชั่วโมงตัวนี้สามารถตั้งได้กี่ครั้งก็ได้นะคะ แต่ว่าตั้งต่ำสุดได้ 15 นาที พอเราตั้งเวลาที่เราต้องการเสร็จแล้วนะ เราก็มาดูข้างๆค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวการเปิดการทำงานนะ ก็คือเลื่อนสลักด้านข้างค่ะไปตำแหน่งที่เป็นรูปนาฬิกานะสำหรับการให้ timer ทำงานตามเวลาที่เราสั่งนะ ถ้าเราต้องการปิดมันเราก็ต้องดันขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็จะปิดการทำงาน ตัวนี้นะคะใช้งานง่าย อันนี้เป็นสาธิตนะคะ ก็คือตัวนี้เราจะลองชาร์จแบตเตอรี่มือถือของเรานะ อันนี้คือเรายังไม่ตั้งเวลานะ อย่างตอนนี้นะ ตอนบ่าย เราดันไปเลยบ่ายโมง ให้มันชาร์จ1ชั่วโมงเสร็จพอตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายสองนะ พอเราดันเขี้ยวไปนะไฟมันจะติด ไฟติดก็คือมันเปิดการทำงานแล้วนะคะ อันนี้เป็นแบบอ้อมเลื่อนดันไปด้านบนเป็นแบบตั้งเวลาตามที่เรากำหนดนะ คือมันจะเปิดตามงานตามเวลาที่เรากำหนดถ้าสมมติว่าอ้อมดันเขี้ยวลง timer มันจะปิดเลย ไฟมันจะปิดเมื่อถึงเวลาที่มันทำงานนะมันก็จะเปิดยาวยัน 15นาฬิกา15นาทีนะ ดันเขี้ยวลงนะคะ คือเปิดการทำงาน ถ้าเขี้ยวมันปิดอยู่อย่างนี้ดันเข้าก็คือจะเป็นการปิดการทำงาน